คือทางรัฐบาลไทยเนี่ยมีการปิดกั้นนะคะ ก็คือถนัดนะคะ ดี อี นี่ถนัดมากในการที่จะปิด ปิดกั้นตลาดหลวงนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่ตอนนี้มันมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของ องค์พานะคะ เยอะแยะหมดเลยรวมทั้งกระแสของทูลกระหม่อม โอ้ตอนนี้โจมตีกันวุ่นวายนะคะ แล้วก็ทั้ง เจ้าหญิงสิริวัณณวรีด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ากระแสมันต่อเนื่องเลยในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า อืม มันวุ่นวายนักสั่งปิดไปเลยดีกว่านะคะ ก็มีเขาเขาพูดกันแบบนี้นะคะ โอเคต่อมาเราก็มาดูกันเนาะว่าทางอาจารย์ประวินว่ายังไงบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งจ้า ขอไปเปิดข้อมูลก่อน สวัสดีทุกคนเลยจ้านะคะ ที่เข้ามาเนาะตอนนี้มีก็ขอทำหน้าที่ในการรายงานข่าวก่อนนะคะ อืมอาจารย์อาจารย์ประวินนะคะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ บี บี ซี ไทยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช็อกกันไปทั่วประเทศเลยว่า เอ๊ะ เฮ้ย ทำไม กลุ่มตลาดหลวงเนี่ยมันถูกปิดไป นะ แต่ว่าทางอาจารย์ประวินเนี่ยก็ขึ้นมาบอกบนหน้าสื่อโซเชียลของตัวเองนะคะ ก็เลย ก็เลยมีการรายงานว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวฉันจะขอไปเจรจาก่อน นะคะ ก็คือปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะ กลุ่มตลาดหลวงเนี่ยก็ได้กลับมานะตามปกติเลย ซึ่งอาจารย์ประวินบอกว่าปิดไปแล้วก็เปิดใหม่ได้ หลังจากที่ผู้ใช้ของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าได้หลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ประวินผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็เป็นแอดมินเพจด้วยนะคะ ก็ได้บอกว่าเตรียมชื่อใหม่เอาไว้แล้ว ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยมันถูกปิดกั้น นะคะ จากการแสดง หรือว่าการเข้าถึงในประเทศไทยเนี่ยก็คือไม่เป็นไร I don't care เพราะว่าเตรียมชื่อใหม่ไว้แล้ว <laughs> นะคะ นี่ก็คือขำดีว่ามี่บอกแล้วไงว่าเมื่อเทคโนโลยีมันเข้ามาเนี่ย ไดโนเสาร์หรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ยังเป็นยุคเก่าเนี่ยและยังใช้วิธีลักษณะแบบเดิมๆเนี่ยมันมันมันน่าเบื่อก็คือแสดงว่าคุณไม่ได้หมุนตาม โลกโลกรุ่นใหม่เลยอะ่ะก็คือคุณเป็น ดี อี อ่ะแต่คุณทำได้เพียงเพียงแค่นี้ซึ่งคุณก็ทราบอยู่แล้วว่าในเมื่อปิดแล้วมันก็เปิดใหม่ได้ นะคะแล้วมันก็ไม่ได้เสียสตุ้งสตางอะไรเลยนะคะอันนี้แหละมันก็ทำให้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็หัวเราะเยาะได้นะคะต่อมานะคะก็ในเนื้อข่าวนะคะบอกว่า เมื่อประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะของวันที่สิบมกราคมอาจารย์ประวินนะคะก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยมีการแจ้งนะคะบอกว่าทางตลาดถั่ว ตลาดหลวงเนี่ยมีการถูกบล็อกนะคะในประเทศไทย แล้วก็ต่อมาเนี่ยในเวลาประมาณ สามทุ่มนะคะของวันที่สิบสองก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกว่ากำลังคุยกับ Facebook เดี๋ยวจะมีบทสรุปให้ค่ะ แล้วก็บอกว่ารองศาสตราจารย์นะคะของมหาวิทยาลัยเกียวโตก็บอกว่ากำลังเจรจากับทาง Facebook อยู่อย่างไม่เป็นทางการเพื่อสอบถามว่าได้มีการปิดการเข้าถึงเฉพาะที่นะคะของกลุ่มสนทนาส่วนตัวอันนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีสมาชิกถึง สองล้านเกือบสี่แสนเนี่ยคุณกล้าปิดได้หรือนะคะคราวนี้เนี่ยไม่มีการบอกล่วงหน้าอะไรด้วยซ้ำไม่ได้มีการส่งข้อความมาบอกเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยยังมีการบอกบอกว่าคนที่ Facebook ที่ผมรู้จักเนี่ยเขาติดต่อผมมาเป็นการส่วนตัวแต่ครั้งนี้คือกระทันหันเลยนะเรียกว่าไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวซึ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดอะนะคะเขาบอกว่านักกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วก็ได้ลี้ภัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนื่องจาก โดนในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ บี บี ซี ไทยบอกว่าผมเฉยๆนะกับคำสั่งปิดรอบนี้เพราะว่าตลาดหลวงเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้ว ซึ่งผมเนี่ยได้เตรียมกลุ่มสำรองเอาไว้เรียบร้อยแล้วปิดไปแล้วก็เปิดใหม่ได้มีชื่อใหม่แล้วด้วยนะ แล้วก็บอกว่าความเป็นมาของกลุ่มนี้นะนี้มี่จะขอข้ามไปกันละกันเพราะทุกคนได้ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าเอ่อทางอาจารย์ประวินเนี่ยมาบุกเบิกในกลุ่มตลาดหลวงเนี่ยทำให้มีกลุ่ม คนที่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องเจ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพร่หลายแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าในการพูดคุยลักษณะอิสระเสรีแบบเนี้ยโดยที่ว่าบางคนเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็จะโดนหมายเรียกนะคะหรือว่าหมายที่จะยัดคดีเนี่ยเยอะแยะหมดเลยซึ่งตลอดเวลาเนี่ยมี่ก็จะเตือนในเรื่องนี้นะแต่ว่ามี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนเหมือนกันว่าทำไมคนในนั้นเนี่ยเขาคึกคะนองหรืออย่างไรนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีการโพสต์ด้วยนะว่า เมื่อในอดีตเนี่ยเขาเคยทำอะไรมาเขาเคย หน้ามืดตามัวเขาเคยเป็นสลิ่มตัวพ่อเช่นกันมีการโพสต์ น้ำหูน้ำตาไหลตอนที่ในสมัยของ กษัตริย์ภูมิพลสวรรคตนะคะเขาก็ได้ไปร้องร้องห่มร้องไห้เช่นกัน นะคะแล้วก็ได้มีการรีพีทก็คือเหมือนกับเอามาเล่าให้คนอื่นฟังว่าเอ้ยตอนนั้นกูทำไปได้ยังไงวะแล้วบางทีก็มีการเยาะเย้ยหรืออะไรเงี้ยว่าเอ้ยตอนนี้กูตาสว่างแล้วนะแล้วก็พูดในลักษณะที่มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงไอ้ลักษณะแบบนี้คือมันมันเสี่ยงที่จะโดน เหมือนแคป คนที่เป็นสลิ่ม ที่แฝงตัวอยู่ในนั้นก็มีเยอะนะก็คือแคปแล้วก็เอาไปแจ้งดำเนินคดีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีการเข้าไปปรึกษากันในนั้นด้วยว่าเออเนี่ยเขาโดนหมายแบบนี้จะทำยังไงดีนะคะอันนี้ก็ก็ขอเตือนไว้อีกทีหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้ถามว่าอาจารย์ประวินเขาจะมาช่วยเหลืออะไรไหมอาจารย์ประวินก็ก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะก็คือคุณต้องได้อ่าคุณคุณเข้ามาคุยได้แต่ว่าคุณก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอาจารย์ประวินก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปเป็นอัศวินในการคุ้มครองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีอยู่คนหนึ่งที่โดนดำเนินคดีทาง ทางด้านกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทนะคะ อย่างเช่นตอนนั้นรู้สึกถ้ามีจำไม่ผิดนะ จะเป็นทูตเก่า จะเป็นทูตเก่า ซึ่งเขาถูก เนี่ยเหมือนคล้ายๆเป็นการด่าทอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพิมพ์ทางด้านตัวอักษรเนี่ยแหละ แล้วเขาไม่ยอมไง เขาก็คือแคปเสร็จแล้วเขาก็ดำเนินคดีในลักษณะของการหมิ่นประมาทหรือยังไงเนี่ยแหละ คล้ายๆกับเหรียญทองจำได้ไหมเอ่ยตอนนั้นที่ให้สามกีบหรืออะไรไปกราบเท้าเขาอะลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็พูดในทำนองว่าอ้าวถ้าอยากจะให้ผมยกโทษให้หรืออะไรทำนองเนี้ย อันนี้มันหลายปีแล้วนะ อันนี้เล่าคร่าวๆก็คือเขาพูดในทำนองว่าถ้าเกิดว่าจะ ให้เรื่องมันเบาลงอ่ะ คุณต้องให้ อาจารย์ปวินเนี่ยมาขอโทษผม ซึ่ง ผู้หญิงคนนี้นะมี่จำได้ว่ารู้สึกจะเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็เข้าไปติดต่ออาจารย์ปวินแนมนองว่าเออเนี่ยขอโทษเขาบอกให้อาจารย์ขอโทษก็คือเหมือนคล้ายๆว่าไปขอความช่วยเหลือ แต่อาจารย์ปวินก็คือ อืมไม่ใช่เรื่องของฉันที่ฉันจะต้องไปขอโทษอ่ะ ก็คืออันนี้แหละมี่ถึงได้บอกว่าหลายๆคนก็คือคะนองไง เราเข้าใจว่าไหลไปตามน้ำโพสต์หรือว่าพิมพ์กันอย่างสนุกสนานแต่ว่าอย่าลืมนะคะเพราะว่าในนั้นเนี่ยในเมื่อคุณเข้าไปได้คนอื่นก็เข้าไปได้เหมือนกันนะคะก็ก็ฝากไว้อีกทางหนึ่งว่าอาจารย์ปวินก็ก็พูดแนมนองว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องไปพิทักษ์คนอื่นเพราะฉะนั้นในการเข้าไปพูดคุยเนี่ยคุณก็ต้องมีสติต้องรู้ตัวเองด้วยนะคะว่าจะโดนหรือไม่โดนแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่า อ่ามันไม่ได้มีใครเตือนใครไงหรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครเบรกก็ตามนะจะโดนด่าว่ากระจอกหรือนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมี่มองว่ามันเหมือนกับ เป็นการยั่วยุกันในนั้นด้วยบางคนนะบางคนก็คือพูดแนมนองว่าเอ้ยเราต้อง hardcore เราต้องพูดอะไรให้มันรุนแรงเราต้องด่าไปเลยหรืออะไรแบบนี้ซึ่งถามว่ามันมันมันจะทำมันมันจะทำให้เรามีคดีความไหมมันก็ใช่อ่ะนะคะก็อันนี้ก็ฝากเตือนไว้เพราะว่าอาจารย์ปวินเขาก็พูดว่ามันก็ไม่ใช่หน้าที่เขาที่เขาจะต้องมานั่งเตือนนะเพราะว่าทุกคนก็โตๆกันแล้วคุณก็ต้องรู้เรื่องด้วยตัวเองนะคะถ้าโดนหมายอะไรมาเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับเขานะอืมมันก็เลยทำให้พวกสลิ่มเอาไปเล่นตรงนี้เหมือนกันว่าเป็นยังไงล่ะอ่าอ่าไปตาม อาจารย์ปวินแล้วเป็นยังไงพอเวลามีคดีความเขาก็ถีบหัวมึงส่งนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นอยู่อยู่ตลอดนะในเคสแบบนี้นะคะแล้วก็ อาจารย์ปวินก็ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อเอ่อเมื่อปีหกสามนะคะบอกว่าถ้าคุณมีเวลาปิดกลุ่มเนี่ยผมก็มีเวลาที่จะไปเปิดด้วยก็คือถ้าคุณปิดผมก็เปิดคุณปิดผมก็เปิดมันไม่มีอะไรที่จะเสียหายอะไรเลยไม่มีอะไรที่ที่จะทำให้ผม ทดท้อใจหรืออะไรอ่ะก็แค่เปิดกลุ่มใหม่ก็แค่นั้นเองแล้วคนเก่าๆเขาก็ตามมานะคะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยุ่งยากเลยเพราะฉะนั้นในการที่จะปิดกั้นอะไรของคุณอ่ะมันก็ส่อให้เห็นนะว่าคุณทำได้แค่นี้เองเหรอนะ ดี อี นะแล้วบอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องเจ้าก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงเขาบอกว่าเนื้อหาในตลาดหลวงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณน่ะว่าคุณมีปัญญาคว้าไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างบางคนอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการต่อว่าว่าเอ๊ะทำไมมีแต่เรื่องไร้สาระนะคะอันนี้ก็เคยมีกรณีพิพาทกันมาแล้วนะอาจารย์ประวินก็ออกมาตอบนะคะก็ออกมาด่าแหละใช้คำว่าด่าดีกว่าก็คือเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเข้ามาแล้วมันไม่ไป ไม่มีปัญญาหาความรู้เองเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องของเองนะคือจะจะมาหมายถึงว่าฉันเนี่ยต้องมานั่งป้อนข้อมูลให้มันก็ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าฉันมีหน้าที่เปิดแล้วเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ ถ้าคุณมีปัญญาคุณก็มาเอาข้อมูลไปแต่ถ้าคุณไม่มีปัญญาคุณรอให้คนเอามาป้อนให้เนี่ยก็ตักตัวใครตัวมันนะคะอันนี้แหละ นะคะแล้วก็อาจารย์ประวินก็บอกว่าเนี่ยมีเรื่องราวมากมายนะคะที่เป็นเรื่องของสถาบันแล้วก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะมีการเมืองสอดแทรกอยู่บ้างนะคะแล้วก็บอกว่ายังมีผู้โพสต์นะคะวิดีโอในการบรรยายทางด้านวิชาการมีเนื้อหาในการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันของอาจารย์สมศักดิ์เจียมด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าถ้าคุณ สามารถที่จะมาคว้าไปก็มาคว้าไปแต่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยเมื่อมีการแลกเปลี่ยน มีการสนทนาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ลูกเพจนะสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดเช่นในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์อาจารย์ประวินก็บอกนะบอกว่าผมเนี่ยเข้าใจถึงความเสี่ยงของสมาชิกที่ต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในการต่อสู้อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตยโดยการหยิบเอาประเด็นที่อ่อนไหวประเด็นที่ต้องห้ามในสังคมออกมาเป็นระยะ เอ่อ เป็น เดี๋ยวนะออกมาเป็นระยะเวลานานเอามาพูดซึ่งมันมีความเสี่ยงเสมอผมคิดว่าคนที่ กำลังต้องการจะค้นหาความจริงกับสถาบันเนี่ยต้องยอมรับข้อมูลตรงนี้ด้วยว่ามันมีความเสี่ยงนะต้องเตือนตัวเองนะคะแล้วก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาเห็นว่าการที่มีกลุ่มสมาชิกเป็นจำนวนมากเนี่ยถือว่าเป็นภูมิในการคุ้มกันแล้วก็แสดงให้เห็นว่าคนเนี่ยได้ก้าวข้ามความกลัวที่จะพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วนะคะแล้วบอกว่าหลังจากให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะดร.ประวินได้บอกว่าความสนใจแล้วก็การพูดคุยในกลุ่มเนี่ยถือว่ากลับมาคึกคักอีกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังข่าวการประชวรของทางองค์พาเนี่ย ได้ถูกเผยแพร่ผ่านทางด้านสำนักพระราชวังบอกช่วงนี้เนี่ยเราเสนอออกเสนอ ข้อมูลอะไรออกไปเนี่ยคือถือว่าเซนซิทีฟมากนะคะ ความสนใจก็กลับมามากขึ้นด้วยเช่นกัน การวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องทำให้อาจารย์ปวินเนี่ยถูกเผชิญหน้ากับการคุกคามในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เขาก็ได้มีการรายงานเนาะ อันนี้ก็ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือมีการเท้าความว่าเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ศาลเมืองโตเกียวก็ได้พิพากษาจำคุกชายชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบสาม ปี ที่ได้บุกเข้ามาทำร้ายอาจารย์ปวินนะคะ ในเมืองญี่ปุ่นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลา ยี่สิบ เดือน ในสองความผิดก็คือบุกรุกเคหสถานแล้วก็ทำร้ายร่างกายอาจารย์ปวินด้วยเขาบอกต่อมานะคะ ในวันที่ สิบ มกรานะคะ เวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบนาทีนะคะ ก็มีคุณณติกา ซึ่งคุณณติกานี่ถามว่าเป็นใครก็เป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัย แล้วจำได้ไหมเอ่ย อันนี้ขอเท้าความนิดนึงบางคนอาจจะงง คุณณัฐเนี่ยนะเป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัย แล้วก็เป็นหนึ่งในแอดมิน เอ่อ ตอนนี้ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ เรารักพลเอกประยุทธ์นะ ตอนนั้นจำได้ไหมเอ่ย มี่เคยเท้าความครั้งหนึ่งแล้วว่า ตอนนั้นมันจะมีการบุกจับกุม แปด แอดมินนะคะ เพจ เอ่อ เรารักพลเอกประยุทธ์หรือยังไงเนี่ยแหละนะคะ ก็คือเขาทำเป็นเพจบน Facebook เพื่อเสียดสี เอ่อ พลเอกประยุทธ์ แต่คุณดูแล้วกันว่าโดนจับ จนกระทั่งโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วเขาต้องหนีลี้ภัยออกไปต่างประเทศอะคุณคิดดูแล้วกัน ก็คือมันจะมีทั้งหมด แปด ท่านนะคะ แอดมินเนี่ยมี แปด คน มีผู้หญิงก็คือคุณนัทเนี่ยเพียงแค่คนเดียว ส่วนอีก เจ็ด คนเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลย นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้คนที่ยังโลดแล่นอยู่บนทางด้านสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะเป็นคุณคุณนพเก้านะคะ คุณนพเก้าเป็นใครนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานอยู่กับข่าวสด แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่เอ่อ Voice แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ฟังคลิปของคุณโทนี่เนี่ยจะเห็นเลยผู้ชายที่ใส่แว่นนะที่ยังหนุ่มๆอยู่นะคะ ก็ที่ตัวสูงๆเลยอ่ะนะคะ ก็อันนั้นแหละคือคือคือวิถีชีวิตที่ก้าวต่อไปก็คือคนอื่นๆเนี่ยน่าจะหันไปทำอย่างอื่น เพราะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีอาชีพหน้าที่การงานหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเขามารวมตัวกันเพื่อเพื่อที่จะทำไอเพจเสียดสีพลเอกประยุทธ์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนจับ นะคะ แล้วก็คุณนัทเนี่ยได้มีโอกาสหนีลี้ภัยออกไป ตอนนี้ก็อยู่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ นี่ก็คืออ่าปุ่มหลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มี่จะไอ โอเคมาต่อนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เขาต่อแบบยาวๆไปเลยนะคะ โอเคต่อมาก็บอกว่า ทางคุณนัทนะคะ ซึ่งเป็นแอดมิน ของทางกลุ่มตลาดหลวงนะคะ ก็โพสต์ว่าด้วยบารมีล้นฟ้าของสมเด็จแม่ประวิน ตลาดหลวงของเรานะคะ ก็ได้กลับมาดำเนินการปกติแล้วนะคะ ขอบคุณชาวสมาชิกตลาดหลวงที่ช่วยกันสวดมนต์จนมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยได้เห็นใจ อันนี้ก็เป็นการแซวเล่นเนาะแซะกันเล่นๆนะคะ อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะ ก็เรียกว่าเห็นแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ ในโลกประชาธิปไตยเนี่ยก็โดนปิดกั้นจากรัฐบาล ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้ว อันนี้คือศักยภาพของกลุ่ม ดี อี นะ ของกระทรวง ดี อี เนี่ยเขามีปัญญาได้แค่นี้แหละ คือเขาคิดว่ามันไม่สามารถเปิดใหม่หรือยังไงก็ไม่ทราบนะ อันนี้มี่งงกับกระทรวง ดี อี มากเลย มันทำให้เราเห็นนะถึงอนาคตของประเทศชาติอะว่าเราขับเคลื่อนด้วยคนใน gen baby boomer นะคะ แล้วก็ gen จะใช้คำว่าอะไรดีอะน่าจะเป็น gen X หรือเปล่า นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะล้าหลังนะคะเราก็ตามกลุ่มคนรุ่นใหม่ไม่ทัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะคะ